อยากสนุกตื่นเต้นเร้าใจ ครบทุกความมันในที่เดียว สามารถแอดไลน์ได้ที่ @pk24 อย่าลืม @pk24 สู้สุดใจ ปารีสเทงบสนั่น 650 ล้านยูโรล่อเอ็มบัปเป้ต่อสัญญา โดยแผนการปารีสแซงต์แชร์แมง เตรียมเสนอสัญญาฉบับใหม่มูลค่ารวมสูงถึง 650 ล้านยูโรให้กับเอ็มบัปเป้เพื่อให้เปลี่ยนใจไม่ย้ายสู่เรอัลมาดริดในช่วงซัมเมอร์ PSG ดิ้นรนสุดชีวิตด้วยการเตรียมข้อเสนอสัญญาฉบับใหม่สูงถึง 650 ล้านยูโรให้กับเอ็มบัปเป้ยอดดาวยิงฝรั่งเศสเพื่อให้เปลี่ยนใจไม่ย้ายไปอยู่เรอัลมาดริด เป็นที่คาดการณ์กันในหลายฝ่ายว่า เอ็มบัปเป้คงได้ลงเอยกับเรอัลมาดริดหลังจบซีซั่นนี้และจะเป็นดีลที่ PSG เจ็บปวดหนักมากจากการต้องปล่อยฟรีเมื่อสิ้นสุดสัญญาจากราคาตลาดที่ประเมินว่าเอ็มบัปเป้มีราคาสูงถึง 180 ล้านยูโร แม้ PSG จะมีออปชั่นในการต่อสัญญาเพิ่มอีก1ปีแต่เอ็มบัปเป้ก็ยืนยันแล้วว่าจะไม่ตกลงให้มีการใช้ออปชั่นนี้ ล่าสุด สื่อสเปนอย่างเอดูอาโด อินดาแห่งโอคาอีดิโอสื่อสเปนเปิดเผยว่า PSG กำลังมีแผนการยื่นสัญญาราคางามให้กับเอ็มบัปเป้รับไปพิจารณา โดยมีการเปิดเผยว่าการเจรจาระหว่าง PSG กับคุณแม่ของเอ็มบัปเป้ได้เริ่มต้นขึ้นไปแล้ว ข้อเสนอสุดบ้าคลั่ง 500 ล้านยูโรในตลอดสัญญา ที่จะสิ้นสุดในปี 2029 บวกด้วยเงินโบนัสกินเปล่าเป็นค่าเซ็นสัญญาก้อนโต 150 ล้านยูโรโอนเข้ากระเป๋าทันที จากสัญญาฉบับใหม่ที่จะทำเอ็มบัปเป้ฟันเงินจาก PSG ในระดับ 1,000 ล้านยูโรเลยทีเดียวเมื่อรวมรายได้ที่เข้ามาแล้วจากหลายปีที่ผ่านมา อย่างไรก็ตามรายงานเสริมว่าฝั่งคุณพ่อของเอ็มบัปเป้ต้องการเห็นลูกชายของเขาย้ายตามฝันไปไล่ล่าความสำเร็จกับมาดริดมากกว่า เมื่อค่าจ้างจากราชันชุดขาวก็ไม่ได้อยู่ในระดับต่ำๆแต่อย่างใด รวมถึงเพิ่มโอกาสประสบความสำเร็จเป็นแชมป์ที่ใฝ่ฝันอย่างยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกหรือเกียรติยศส่วนตัวอย่างบัลลงดอร์ต่อไปด้วย ลิเวอร์พูลมีหนาว PSG โดดร่วมวงไล่ล่าเซนเตอร์แบ็กลิว มีรายงานจากฟุตเมกาโต้บอกว่า PSG ได้กระโดดเข้าสู่การไล่ล่าเพื่อแย่งชิงเลนี่โยโรกองหลังจากสโมสรริวโดยมี 3 ทีมพรีเมียร์ลีกอย่างลิเวอร์พูล นิวคาสเซิลและแมนยูที่ให้ความสนใจด้วย เซนเตอร์ฮาล์ฟรายนี้ตกเป็นเป้าหมายระดับต้นๆของหลายทีมโดยเฉพาะหงแดงที่กำลังมองหาตัวแทนเฟอร์กิลฟอนไดค์ในขณะที่แมนยูก็ต้องการเสริมความแข็งแกร่งในเกมรับเช่นกัน อย่างไรก็ตามมีข่าวมาว่า PSG พร้อมจะดึงโยโรไปร่วมทีมด้วยโดยหลุยส์คัมโปสผู้อำนวยการสโมสรให้ความสำคัญกับกองหลังรายนี้เป็นลำดับแรกและได้เดินหน้าเตรียมเปิดการเจรจา โดยจองการประชุมกับลิวไว้แล้วในสัปดาห์นี้ คาดว่าคัมโปสจะพยายามผลักดันให้ดีลการดึงตัวโยโรเสร็จสมบูรณ์ในตลาดหน้าหนาวรอบนี้เลย และฮอร์เก้เมนเดสตัวแทนนักเตะก็ได้ออกมาสนับสนุนการย้ายไป PSG อย่างเต็มที่ด้วยเช่นกัน อดีตแข้งหญิงฝรั่งเศสจวกคริสเตียโนโรนัลโดพาดพิงลีกเอิง ลอบูโลอดีตแบ็กซ้ายหญิงชาวฝรั่งเศสออกโรงเฉ่งคริสเตียโนโรนัลโดที่จู่ๆก็มาพูดโจมตีลีกเอิงฝรั่งเศสโดยตั้งคำถามว่ามันเป็นเพราะเลโอเนลเมสซี่เคยเล่นในลีกนี้หรือไม่ ลอบูโลอดีตแบ็กซ้ายหญิงทีมชาติฝรั่งเศสแสดงความไม่พอใจที่คริสเตียโนโรนัลโดดาวเตะอัลนาเซอร์พาดพิงศึกลีกเอิงฝรั่งเศสแบบดื้อๆ ไม่นานมานี้โรนัลโดให้สัมภาษณ์ถึงหลายประเด็น ซึ่งหนึ่งในนั้นคือการบอกว่า ตอนนี้ซาอุดิโปรลีกเป็นรายการที่เหนือกว่าลีกเอิงไปแล้วโดยมันทำให้หลายคนแปลกใจเพราะก่อนหน้านี้โรนัลโดแทบไม่เคยพูดถึงลีกสูงสุดฝรั่งเศสเลย ฉันแปลกใจมากๆกับสิ่งที่เขาพูดทำไมเขาต้องมาพูดโจมตีลีกเอิงด้วยหรือมันเป็นเพราะว่าเลโอเนลเมสซี่เคยเล่นในลีกนี้ ฉันตั้งคำถามกับตัวเองว่าทำไมเขาต้องพาดพิงลีกเอิงและไม่ได้พูดถึงลีกอื่นๆฉันคิดว่าการที่เขาออกมาพูดแบบนั้นเป็นการกระทำที่เลยเถิดเกินไป ที่ผ่านมาเขาเล่นฟุตบอลในหลายลีกเว้นกับของที่นี่ ดังนั้นฉันเลยคิดว่ามันเป็นการกระทำที่ใช้ไม่ได้เท่าไหร่เขาไม่ได้รู้จักลีกของที่นี่ดีเลยเอาตรงๆนะเมื่อได้ดูเกมของซาอุดิโปรลีกฉันก็ไม่คิดว่าสิ่งที่เขาพูดมันเป็นความจริง ฉันคิดว่าเขาพูดแบบนั้นเพราะมีความทะนงตัวและอีโก้เยอะสิ่งที่เขาพูดไม่ได้ทำให้ฉันเลิกชอบคริสเตียโนโรนัลโดหรอกนะแต่แค่มันไม่ชอบคำพูดของเขาก็เท่านั้น